นี้ตัวนี้ใหญ่ลูก
ให้หน่อยนะคะ
ใหญ่
ตัวนี้ใหญ่
ใหญ่ โอ
ตัวนี้ไซ้ส์สิบโล
my god
เนี่ยตัวนี้ไซส์สิบโล
โอ้ my god
จะอยู่หรือไม่อยู่ไม่รู้มันกินสายไม่ใหญ่มากแล้วก็เบ็ดปลาป้าเปลี่ยนตัวเล็ก
เสียวเลยอะอ๋อที่จะตกปลาตะเพียนอะนะ
อ่าอ่าแต่ก็ไม่เล็กมากเบ็ดเบอร์กลางแต่ว่าสายสายสายก็พอโอเคอยู่สายสามสิบปอนด์น่าจะพอได้วะ
กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะ กาญจนบุรีค่ะ ตอนนี้ได้เขามาสามค่ะชะโดสองกดหนึ่งแล้วอันนี้ก็จะได้คอยดูตัวนี้จะถึงไหม
คอยดูตัวนี้นะ จะใกล้เคียงสิบโลไหม
จะถึงสิบโลไหม จะได้ไหมนะลุ้นอ่ะ หายใจไม่ออก โอ้โห ดูคันก่อน คันดูคันก่อน
ต้องใช้เหน็บ
โอ้โหป้าดู
ต้องใช้เหน็บเอวช่วยแหละ
กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ
เพราะแขนยังไม่ค่อยดี
สวัสดีครับติดตามแล้ว กดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ กดหัวใจให้หน่อยนะ
แต่หกเจ็ดหกเจ็ดโล
กดหัวใจให้หน่อยนะ
up หกเจ็ดโล up
สวัสดีครับติดตามแล้ว
อ๋อไม่ใหญ่มากประมาณเนี้ยเจ็ดโลลูกหกเจ็ดโล
เจ็ดโลเหรอคะตีเหยื่อปลอมได้ไหมไม่แนะนำเหยื่อปลอมเท่าไหร่นะคะพอดีมันมีสายมีเชือก
หกเจ็ดโล โอ้พันสายอีกแล้วพันสายอีกแล้ว
ง่ายได้มาแล้วได้มาแล้ว
พันสายอีกแล้ว
สายปลาล่าเหยื่อห้ามพลาดใช่แล้วค่ะ
พันสายป้าป้าอีกแล้วเนี่ย ตก แม่หยิบสวิงให้